นี่มันนับแหละ
แช็กแช็ก
ต่อไปนี้เป็นการมัดข้าว มัดข้าวมีสองเวอร์ชัน เวอร์ชันนี้มันมีหญ้าแม่นบ่ แนมมาเบิ่ง เห็นบ่ <laughs> มันก็มาสั่นก่อน เรียงมาทางสั่น สั่นหญ้าออก เวอร์ชันบ่มีหญ้าตัวนี้ ว่าง นี่ก็มันมีหญ้า
หญ้า หญ้าว่า เห็น
เห็นบ่
เห็น หญ้าว่างเปล่า ว่างเปล่าได้หญ้า
สั่นออก
สั่นออก หญ้ากะเหี่ยออกเบิด
กำไว้ประมาณครึ่ง
พวกเฮาสิมาเบิ่งถ่ายรูปมัดข้าวอะ
ถ้าเฮามัดโลดมันสิเยอะ มันสิมัดยาก เฮาก็ต้องมาสั่นหญ้าออกก่อน
สั่นหญ้าออก
แค่ประมาณ มันถึกหนึ่งออก
ถ้าข้าวออกบ่ได้กินเบิดได้ ถ้าสั่นข้าวเบิด
มามีมือซ้ายจับตอก
มือซ้ายให้จับตอก แล้วก็มัด
ดึง
มือขวา
มือขวา
ซ้ายขวา มือขวาก็มัด มัด มือขวาก็จับตอกอีกอันหนึ่ง
เกี่ยว
แล้วก็เกี่ยวข้าว มันก็มัดได้เลย กดไลค์ได้บ่